สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Comment สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมความคิดเห็นของชาวต่างชาติอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติในประเทศไทย แต่ทำให้พวกเขารังเกียจ ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เพียงแต่จะทำให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าชาวต่างชาตินั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง บางเรื่องมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพียงแต่มีความแตกต่างของสังคมและวัฒนธรรม แต่บางเรื่องมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆ เราก็ควรรับฟัง และถ้าเกิดเราสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับ สำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ผมได้นำมาจากเว็บไซต์ Quora นะครับ โดยผมก็จะใส่ลิงก์แหล่งที่มาไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ความคิดเห็นท่านแรกนะครับ เป็นชาวแคนาดาที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทย ไก่ชนมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย พวกเขาไม่เข้าใจความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของปลาที่พวกเขาจับมาทิ้งไว้กลางแดด โดยมีน้ำแค่เพียงพอให้มันพอมีชีวิตอยู่ และยืดเวลาของความทุกข์ทรมานของพวกมัน คุณจะพบเห็นสิ่งนี้ได้ในตลาดการเกษตรทุกแห่งในเอเชีย พวกเขาไม่รู้จักหรือไม่เอาใจใส่พอที่จะฆ่าสัตว์อย่างรวดเร็ว ฉันเห็นผู้คนในหมู่บ้านที่ฉันอยู่ใช้เวลา 30 นาทีในการฆ่าหมู ชาวไทยนั้นใจดีและน่ารัก ชาวพุทธก็เช่นกัน แต่การขาดการดูแลในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิด ความคิดเห็นท่านต่อมาจากชาวตะวันตกนะครับ ไม่มีอะไรที่ฉันรังเกียจในประเทศไทย ฉันมีเรื่องที่ฉันชอบและมีเรื่องที่ฉันไม่ชอบ แต่มันก็ไม่เคยถึงจุดที่ทำให้ฉันรังเกียจ สังคมชาวพุทธขนาดใหญ่มีมารยาทที่ดีกว่าสังคมตะวันตกในหลายประการ ความคิดเห็นท่านต่อมาก็จะเป็นชาวสิงคโปร์เชื้อสายจีนนะครับ ฉันจะไม่พูดว่ามันทำให้ฉันรังเกียจ แต่มีบางสิ่งที่ฉันสังเกตได้จากคนไทย ทัศนคติเกี่ยวกับความเกรงใจ แม้ว่าการเคารพรุ่นพี่หรือผู้มีอำนาจบางครั้งมันก็จะเป็นเรื่องดี แต่ทัศนคตินี้บางครั้งมันก็ไปไกลเกินไป ฉันหมายถึงเมื่อคุณรู้ว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติ คุณจำเป็นจะต้องยกมันขึ้นมา แต่พวกเขาก็กลัวว่าจะถูกมองว่าไม่สุภาพ บางครั้งคนไทยก็เลือกที่จะเงียบไว้จนกว่าเรื่องนั้นจะระเบิดออกมา มันเกิดขึ้นทั้งในระดับเพื่อน ระดับครอบครัว และระดับการทำงาน เรื่องต่อมา แนวความคิดล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องความงามที่ได้มาอย่างง่ายดาย หลายคนโดยเฉพาะคนที่ไม่รวย ยอมที่จะโดนมีดหมอ แม้ว่าจะเหลือเงิน100 บาทในบัญชีหลังจากการผ่าตัด ฉันหมายความว่ามันโอเคถ้าคุณต้องการที่จะทำ แต่อย่างน้อยก็ให้แน่ใจว่าคุณมีเพียงพอด้วย สื่อบันเทิงของไทยทางทีวีรวมถึงเพลง เนื้อหามันมักจะมีชู้เสมอ มิวสิกวิดีโอ โดยเฉพาะบริเวณต่างจังหวัด อีสานหรือเพลงลูกทุ่ง มักจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้ชายที่เสียผู้หญิงไป หลังจากที่เธอย้ายมาอยู่ในเมือง และเจอกับคนที่มีเงินมากกว่า นี่มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ที่กระทบต่อผู้หญิงดีๆหลายคนเช่นกัน เรื่องสุดท้ายที่ฉันจะพูดไม่ใช่เรื่องของคนไทย แต่เป็นคนคอเคเซียที่อาศัยอยู่เมืองไทยมานาน โดยคอเคเซียก็คือคนผิวขาวนะครับ คนคอเคเซีย โดยเฉพาะในบาร์แถวพัทยาและภูเก็ต พวกเขาส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ โดยคิดว่าประเทศไทยยังคงอยู่ในยุค 70 80 หรือ 90 ทุกอย่างควรจะเป็นราคาที่เท่ากับในอดีต และผู้หญิงก็ควรจะรักพวกเขา เพราะพวกเขาเป็นคนคอเคเซีย ทุกประเทศมีทั้งข้อดีและข้อเสีย และแม้ว่าเราจะพูดถึงเรื่องแย่ๆบางอย่าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำแบบนั้น ฉันได้พบกับชาวคอเคเซียและชาวไทยที่น่ารักหลายคนในช่วงที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นของชาวอังกฤษที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับ การขาดทัศนคติด้านความปลอดภัย มีคนไทยจำนวนน้อยเกินไป ที่ตระหนักถึงความปลอดภัยของการกระทำของตน วิธีที่พวกเขาขับรถ และการที่ให้น้องคนสุดท้องเป็นคนปั่นและควบคุมจักรยาน พวกเขาดื่มและขับ และซื้อใบขับขี่ และพวกเขาก็ไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องเรียนรู้ทักษะการขับรถ แล้วก็เชื่อมเหล็กริมทางเดินโดยไม่มีแผงกั้น พวกเขาติดตั้งบันไดโดยไม่มีเชือกนิรภัย และพวกเขาก็ปฏิเสธที่จะสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัว ทีมงานที่ฉันเคยทำงานด้วย เคยไปดื่มที่บาร์ที่อยู่บนถนนสายหลักที่พลุกพล่าน สมาชิกใหม่ของทีมถูกรถทับตายในขณะที่ออกจากบาร์ แต่พวกเขาก็กลับไปที่บาร์นั้นในคืนถัดไป โดยไม่นึกถึงเด็กคนนั้นที่เมาและปล่อยให้เขากลับบ้านตามลำพัง ความคิดเห็นต่อมามาจากผู้ที่อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ คนไทยบางคนเอาเหรียญ5หรือเหรียญ10ใส่ไว้ที่หูเพื่อวัตถุประสงค์อะไรก็ตาม แล้วคนอื่นก็จับเหรียญและเตรียมอาหารโดยไม่สวมถุงมือ และไม่มีการล้างมือ หรือไม่มีห้องน้ำในบริเวณใกล้เคียง ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะใช้ผ้าในการเช็ดมือ พื้นที่เตรียมอาหาร และอุปกรณ์ในการทำอาหาร ฉันเคยเห็นหนูกระโดดข้ามปลาที่ขายอยู่ในตลาด น้ำแข็งก้อนใหญ่ถูกลากบนถนนและทางเท้า และนำมาทุบใส่เครื่องดื่ม ฉันเคยเห็นไม้เสียบเคบับหล่นลงไปบนพื้นด้านล่าง ที่ที่สุนัขในซอยขับถ่าย เจ้าของร้านก็หยิบมันขึ้นมาแล้วนำมาเสียบเนื้อต่อ อย่างน้อยที่สุดเธอก็ควรจะล้างไม้เสียบนั้น โรคกระเพาะและลำไส้อักเสบมันเป็นเรื่องปกติ การไม่ใส่ใจสุขภาพของคนอื่นโดยสิ้นเชิง มันก็เป็นเรื่องปกติเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับ การขาดความสะอาดและสบู่ และยังมีขยะมากมาย สิ่งที่สังเกตเห็นว่าน่ารำคาญจริงๆ ในฐานะที่ฉันเป็นพลเมืองตะวันตก ที่เดินทางไปมาระหว่างยุโรป สหรัฐอเมริกา แอฟริกาเหนือ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศไทยคือการขาดความสะอาดโดยทั่วไปของถนนและห้องน้ำ ห้องน้ำไทยอาจจะไม่มีสบู่ล้างมือ ห้องน้ำบางห้องก็ไม่มีอ่างล้างมือ ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่คุณล้างมือจะไหลลงสู่พื้นโดยตรง และไหลลงท่อระบายน้ำที่พื้น ลองนึกภาพว่ากำลังจับมือ หรือเปิดประตูตามคนไทยที่ไม่ได้ล้างมือในห้องน้ำ หรือแม้แต่กินของที่พวกเขายื่นให้คุณ นั่นเป็นเรื่องขั้นต้นที่ธรรมดา ร้านอาหารบางแห่งไม่สวมถุงมือเพื่อจัดการกับอาหาร ความปลอดภัยและความสดใหม่ของอาหารมันก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัย แม้ว่ามันจะอร่อยก็ตาม แน่นอนว่ามันอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในภายหลัง ถ้าหากคุณกินอาหารข้างทาง และฉันก็ไม่แน่ใจว่าพวกเขาได้ทำความสะอาดภาชนะหรือไม่ และสุดท้ายถ้ามองไปรอบๆถนนของประเทศไทย การที่มีพนักงานกวาดถนนทั้งผู้ชายและผู้หญิงในเครื่องแบบ มันทำให้เมืองน่าอยู่ขึ้นและน่ารำคาญน้อยลง และอีกประเด็นหนึ่ง แม่น้ำที่นี่ก็ถูกใช้เป็นถังขยะ แต่ฉันก็ยังเดินทางไปประเทศไทย เนื่องจากคุณลักษณะที่ดีของมัน อากาศที่ร้อนบนชายหาด อาหารที่อร่อย ค่าเช่าราคาถูก รวมถึงชีวิตที่เรียบง่าย ความคิดเห็นต่อมาก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้แล้วนะครับ เท่าที่ฉันเห็นในภาคอีสาน ไม่รู้ว่าทัศนคติแบบนี้มีทั่วประเทศหรือเปล่า นั่นก็คือการฆ่าสัตว์ แม้ว่าจะคิดมาตลอดว่ามันไม่สอดคล้องกับศาสนาพุทธ และงูก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเหยื่อกลุ่มใหญ่ที่สุด บางครั้งพวกมันโชคไม่ดีที่เลื้อยเข้าไปยังสวนของผู้คน และพวกมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีพิษเพื่อที่จะพบจุดจบก่อนวัยอันสมควร เมื่อเทียบกับไก่แล้ว สุนัขมันมีค่าน้อยกว่า และถ้าหากสุนัขโจมตีไก่ที่ไม่ได้อยู่ในเล้า มันก็จะเป็นความผิดของสุนัข และมีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาอย่างมาก ถ้าหากโชคดีพอพวกมันก็จะไม่ถูกฆ่า ฉันมักจะต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้ ทำไมพวกเขาไม่รับผิดชอบและกักขังไก่ไว้เพื่อให้มันปลอดภัย ฉันไม่ได้รังเกียจ แต่ฉันเป็นคนรักสัตว์ และฉันก็รู้สึกเศร้ามาก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ